พ้อกันตำอิดกะติดใจอ่อนตอนเฮ็ดให้อาวรณ์หำฮ้อนบ่สวง คือจังฮักถึกบ่วง คือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิต หรือเคยเฮ็ดผิดไว้แต่ชาติใด ฮักแปรลมแปรตายก็ยังห่างป่า หากันพ้อทุกชาติ แต่ก็คลาดสุยกันทุกภพ ได้แค่ฮักได้แค่คบ แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็นคือสา